สวัสดีจ้า เวลาเล่นผู้เดียวพี่น้อง เก่งได้ได้หลานยาย นะ ตอนเที่ยงก็หลับเนาะบักหลานเนาะ ตอนเที่ยงก็นอนแล้ว โอ้ยโอ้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 อย่าบดึกรถใส่ยายอีกเด้อคือวานนี่ค่ะ มาฟุตบอลตำในตาหนึ่งตำแตก น้ำตาแตกเลย น้ำตาแตกเนี่ยเอาภาพหนายายออก บึ้นบึ้นบักละบึ้นบึ้นบึ้นกาสิกร กินข้าวไหมลูกกินข้าวไหม อ้ำอ้ำอ้ำกินข้าวไหมบักลา กินข้าวไหมเก่งจังเลยเก่งจังเลยเว้นเว้นเก่งจังเลย เก่งจังเลย สุดยอดเลยเก่งจังเลย เอ้ยยิ้มยิ้ม กินข้าวไหมครับกินข้าวไหมครับ กินข้าวไหมครับอืมเออไม่กินครับไม่กินครับ ผมไม่กินข้าวเลยครับ บ่อยากจะกินเนาะบักหลานเนาะ เอาภาพหลานออกนำเอายายออกนำ โอ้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  อย่าดึกรถเสียยายเด้อเจ็บได้ เบิ่งในหัวเข่าก็ซ้ำเนาพี่น้อง มันดึกรถดึกหยังใส่บ่ระวังเลยหนักแข้งแตกเมื่อวานนี่ เลือดยิ้มเลย เอ้ยเส้นสีใหญ่ได้หลานยายนะ อ๋ออ๋ออยามันเจ็บพะนะ เออ ไปถือโหลดหนักๆนั่นก็ ซักเล็กเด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 ็กเหลียว ซักดึกดึกเหลียว แบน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  อ่านั่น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  อ่านั่นนั่นนั่นอ่ำกินข้าวไหมครับกาจิกรกินข้าวไหมครับ กาจิกรครับกินข้าวไหมครับ เก่งจังเลยกาจิกรจะกินข้าวเก่งจังเลยอ่ำอ่าอิ่มแล้ว อิ่มแล้วบอกละ <coughs> กินเยอะแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบายเก่งจังเลยบ๊ายบาย กินข้าวอิ่มแล้ว กาจิกรนี้ข้าวดีดอกเลยสิ จำกับข้าวมันบ่กิน กินข้าวดีดอกบ่กิน กินข้าวกับกับบ่กิน เคยกินข้าวดีดอกได้สะ ฮึฮึฮึ เล่นไปเล่นมากันลับ ตอนเที่ยงก็นอนนอกหลานเนาะ อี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 